พิธานอีศพเรื่องเสือสองตัววันหนึ่งเสือสองตัวบังเอิญมาพบถ้ำแห่งหนึ่งพร้อมกันแต่เสือสองตัวไม่อาจอยู่ถ้ำเดียวกันได้เสือตัวหนึ่งจึงพูดว่าเจ้าไปหาถ้ำใหม่เถิดถ้ำแห่งนี้ต้องเป็นของข้าเมื่อพูดทั้งสองก็ต่อสู้กันเพื่อหวังจะครอบครองถ้ำปรากฏสาเสืออีกตัวหนึ่งเป็นฝ่ายชนะมันจึงพูดว่าเจ้านาะไม่เหมาะสมกับถ้ำใหญ่ๆแบบนี้หรอกผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นจึงเหมาะสม เสือตัวที่แพ้จึงตอบว่าข้าจะต้องกลับมาลางแค้นเจ้าให้ได้พูดจบมันก็ไปอ้อนวอนขอเทวดาให้ช่วยเสกให้มันตัวใหญ่ขึ้นจะได้เอาชนะเสือตัวนั้นได้เทวดาไม่ช่วยและพูดว่าเจ้าจงยอมรับผลการตัดสินจะดีกว่าแพ้ก็ต้องยอมรับเทวดาพูดจบก็เสกให้มันเป็นลูกแมวตัวน้อยแทนเพื่อให้บทเรียนแก่มันนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยพุทธภาษิตนอตังชิตังสาทุชิตังยังชิตัง,ง,ตงอาวาชิยติความชนะใดที่ชนะแล้วกลับแพ้ได้ความชนะนั้นไม่ดีก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราสุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ